สวัสดีครับวันนี้ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการต่อเต้ารับและสวิตช์นะครับ เราจะใช้วิธีการเดินสายแบบตีกิ๊บนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าอุปกรณ์ที่เราใช้มีอะไรบ้างนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็เครื่องไม้เครื่องมือครับ ก็จะมีคีมรวมนะครับ คีมรวม แล้วก็ คีมรวม 2 ตัวนะครับ ไขควงเช็คไฟหรือ test lamp นะครับ ไขควงหัวแขกนะครับ ก็ไขควงหัวแบนนะครับ แล้วก็ระดับน้ำ นะครับ ส่วนเรามาดูอุปกรณ์อีกชนิดหนึ่งครับ นี่คืออุปกรณ์ชนิดหนึ่งคือ สาย VAF เบอร์2คูณ1.5 นะครับ อันนี้ เราจะใช้เดินเป็นสายหลอดไฟนะครับ ส่วนสายที่ 2 ก็คือสาย VF 2คูณ2.5 นะครับ จะมาทำเป็นสายเมนนะครับ ถัดมาก็จะเป็นกิ๊บเบอร์ 1 นะครับ เราใช้รัดสายVF 2คูณ1.5 นะครับ ส่วน กิ๊บตัวที่ 2 เราใช้เป็นเบอร์ 4 นะครับ รัดสาย VF 2คูณ2.5 แล้วก็ VF 2คูณ1.5 นะครับ รัด 2 สายนะครับ เรามาดูนะครับ ตอนนี้ ว่าเดินไว้กี่จุดนะครับ วิธีนับจุดของช่างไฟฟ้านะครับ สวิตช์เป็นจุดหนึ่งนะครับ อีกจุดหนึ่งก็นับ รวมกันเป็น 2 จุดนะครับ ส่วนเต้ารับนะครับ ก็จะนับรวมกันเป็น 1 จุดนะครับ รวมทั้งหมดนี้เป็น 3 จุดนะครับ 1 2 3 นะครับ วิธีนับจุดของช่างนะครับ เรามาดูหลักการทำงานนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสายเมนเข้ามานะครับ นี่ก็จะเป็นสายไปหาหลอดนะครับ อันนี้จะเป็นการทดสอบให้ดูก่อนนะครับ ขออภัยนะครับ สายมันหลวมครับ สายปลั๊ก ทดสอบไปชั่วคราวนะครับ เรามาดูการทำงานนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น สวิตช์จุดหนึ่ง ตัวนี้อีกจุดหนึ่งแต่ไม่ได้ต่อไว้นะครับ หาหลอดไฟยังไม่ได้นะครับ ก็ ให้ทุกท่านได้ชมแค่จุดหนึ่งก่อนนะครับ เราก็มาดูนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปลั๊ก ของเรานะครับ ไฟ AC 220 โวลต์จะเป็นไฟกระแสสลับนะครับ แล้วก็มาใช้ test lamp เช็คไฟดูนะครับว่า ไฟมา กี่เส้นนะครับ ตัวนี้ก็มีไฟนะครับ ตัวล่างนี้จะไม่มีไฟนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นลายแล้วก็นิวตันนะครับ เรามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็มาจุดหนึ่งนะครับ เส้นนี้ไม่มานะครับ ก็แสดงว่าปกติใช้งานได้นะครับ ทีนี้ผมจะมาวัดแรงดันไฟฟ้าให้ดูนะครับ ว่ามากี่โวลต์นะครับ ตอนนี้มีแรงดันอยู่ 230 โวลต์นะครับ เราไปดูวิธีการต่อกันเลยครับ การที่จะทำเรื่องเกี่ยวกับไฟฟ้าทุกครั้งเราต้อง ปิดเบรกเกอร์หรือคัตเอาต์นะครับ เราต้องปิดก่อนนะครับ ถ้ายังไม่ชำนาญ ผมก็ยังไม่ชำนาญนะครับ เราก็ไม่ควรประมาทกับเรื่องไฟฟ้านะครับ เป็นเรื่องที่อันตรายพอสมควรนะครับ เรามาดูขั้นตอนแรกนะครับ ว่าเราจะแกะให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับ แล้วก็เปิดฝาครอบออกมา ก็จะมีอีกชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ ใช้ไขควงหัวแขกนะครับ ขัน น็อต2ตัวนะครับ ขออภัยที่ทำมือเดียวครับ ทีนี้พอขันฝาครอบออกเสร็จ หน้ากากนะครับ ก็ถอดออกมานะครับ เดี๋ยวเราจะเปลือยสายให้ดูนะครับ ทีนี้ผมเปลือยสายออกมาแล้วนะครับ เราจะมาไล่ดูสายกันนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ สายเมนเราใช้เป็นสายเบอร์2 คูณ 2.5 นะครับ เป็นสาย VF 2 คูณ 2.5 ตัวนี้จะเป็นสายเมนนะครับ สายใหญ่ ตัวนี้จำไว้เลยนะครับว่าเป็นสายเมนปึ๊บ ตัวนี้ เป็นสาย neutral ของ สาย VF 2 คูณ 1.5 นะครับ ที่ไปหาหลอดนั่นเองนะครับ ตัวนี้คือ สาย neutral ของหลอดนะครับ เราจะวิธีการต่อก็คือเราจะรวมกันจุดนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นสายเมน ตัวนี้ก็เป็นสายเมนของ สวิตช์นะครับ เราจะเอามาเลี้ยงสวิตช์ข้างบนนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสายไปหาสวิตช์นะครับ ง่ายๆเลยนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่เข้าใจนะครับ ตัวนี้เป็นสายเมนนะครับ สายเบอร์ 2.5 ตัวนี้เป็นสายสวิตช์2 คูณ 1.5 นะครับ วิธีการต่อก็ง่ายๆนะครับ ตัวนี้จะเป็น ปลั๊กข้างหน้านะครับ ตัวนี้ปลั๊ก ตัวนี้ข้างบนเป็นปลั๊ก ข้างบนเป็นสวิตช์นะครับ ข้างล่างเป็นปลั๊ก จำไว้นะครับ เราจะกลับด้านให้ดูนะครับ กลับด้าน ตัวนี้เราต้องทำแบบนี้ก่อนนะครับ ปอกสายไฟแล้วก็ให้สวยงามนะครับ เข้ากับ รูของ เต้ารับของเรานะครับ แล้วก็ทำแบบนี้ ปึ๊บ เรามาไล่สายดูนะครับ เมื่อกี้ผมบอกว่าสายเบอร์2 คูณ 2.5 นะครับจะทำเป็นสายเมนนะครับ มาเลี้ยงข้างบนนี่นะครับ เรามาดูนะครับว่า ได้ดูนะครับ อันนี้จะเป็นสายเมนนะครับ ใช้สาย VF 2x2.5 นะครับ อันนี้จะเป็นลายอันนี้จะเป็น neutral นะครับ เรามาดูส่วนสายลายก่อนนะครับ ลายอันนี้เมนมานะครับ จะมาเข้าที่ ปลั๊กก่อนนะครับ หรือเต้ารับนั่นเองนะครับ เต้ารับแล้วก็ทำสายนะครับ ที่ผมบอกไว้นะครับว่าทำแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็มาสุบ ใส่ตัวนี้นะครับ เอามาสวมใส่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ไฟก็จะปิ้งมานี่นะครับ มาเต้ารับอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ออกจากเต้ารับก็เข้าไปเลี้ยงสวิตช์ข้างบนนะครับ เห็นไหมครับ เอาใหม่นะครับ ไฟจากเมนจะเข้ามาที่เต้ารับก่อนนะครับ ออกจากเต้ารับตัวที่1นะครับ เข้าเต้ารับตัวที่2นะครับ ออกจากเต้ารับตัวที่2ก็จะเข้ามาเลี้ยงสวิตช์ข้างบนนั่นเองนะครับ นี่ครับสวิตช์ข้างบนเป็นสวิตช์นะครับ เรามาดูนะครับว่าไฟก็จะมาตรงนี้นะครับ ไฟจะมาเลี้ยงสวิตช์นะครับ เรากดปุ๊บไฟก็จะวิ่งขึ้นมาไปหาหลอดนะครับ ส่วนเรามาดูสาย neutral นะครับ neutral ก็เช่นกันครับ เข้ามา เข้าเต้ารับนะครับ ก็ออกมานี่ สาย neutral ของหลอดนะครับ จะไม่มีสวิตช์นะครับ ก็จะต่อเข้าที่ รูของเต้ารับนะครับ มันเหลือรูว่างนะครับ แล้วก็ต่อเข้าเลยนะครับ ในกรณีที่ ถ้าเกิดว่าต่อ2หลอดนะครับ เราก็เอาเช่นกันครับ สาย neutral บางทีช่างเขาจะพันไว้นะครับจ้ำใส่กันเลยนะครับ แล้วก็มา เข้าตรงนี้นะครับ สาย neutral ก็จะ จ้ำถึงกันนะครับ ถ้าเราเปิดสวิตช์ปุ๊บไฟก็จะวิ่งมานี่ครับ วิ่งขึ้นมาปุ๊บก็จะไปหาหลอด สาย neutral ก็จะ มารอที่ตรงนี้แล้วนะครับ รอแค่มีไฟฟ้ามานะครับ หลอดก็จะทำงานเลยนะครับ หลักการจำง่ายๆครับ ตรงนี้ จะเป็นลายมา เลี้ยง ต้อนรับนะครับ ที่เขียนว่าตรงนี้เขียนว่า L L นะครับ N N แล้วก็ สีน้ำตาลเป็น L แล้วก็ต่อเลยนะครับ ทำสายแบบที่ผมว่านี่นะครับ งอให้มันเข้ากับรูนะครับ แล้วก็สุบลงไปเลยนะครับ แล้วก็เสียบเข้ารูเลยนะครับ แล้วก็ขึ้นมาใส่สวิตช์นะครับ สวิตช์ก็จะมีวงจรบอกนะครับว่า ให้ นำไฟนะครับเข้าที่ล่างสวิตช์นะครับ เอาสายมีไฟนะครับ สายลายเข้าที่ด้านล่างนะครับ ออกด้านบนนะครับ มีลายวงจรบอกอยู่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสาย neutral นะครับ ก็จะต่อถึงกันเลยนะครับ ง่ายๆนะครับ ส่วนเรามาดูตอนประกอบนะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบก่อนนะครับเรามาดูนะครับว่า มาดูทีละขั้นตอนนะครับ ตรงนี้จะเป็นลายนะครับ ลายมาเข้าตรงนี้แล้วนะครับ ลายเข้าต้อนรับก่อนนะครับ ลายเข้าต้อนรับ แล้วก็ค่อยขึ้นไปหาสวิตช์นะครับ ดูนะครับลายมาเข้านี่แล้ว เข้า ต้อนรับก่อนนะครับ ส่วนสายนี้นะครับลายเข้านี่ปุ๊บก็มา สายตัวนี้ก็จะโยงมานี่ปุ๊บ ไฟก็จะมาอยู่ตรงนี้แล้วครับ ส่วนสายตรงนี้นะครับ จะเป็นสายที่เราจะเอาไป เลี้ยงสวิตช์ข้างบนนะครับ สายตัวนี้นะครับ มันจะถึงกันนะครับเราก็ต่อถึงกันนะครับ ไฟก็จะมานี่นะครับปื๊ดเข้ามานี่ปุ๊บ ก็จะมารออยู่ตรงนี้นะครับ ไปทีละขั้นตอนเลยนะครับ ส่วนสายนี้ เดี๋ยวค่อยไล่ครับ เรามาอันนี้คือสายเมน มาจากข้างล่างนั่นเองนะครับ ที่จะมา เลี้ยงสวิตช์ไฟนะครับ เป็นสายที่มีไฟนั่นแหละครับ มานี่ปุ๊บ ส่วนเรามาดูสาย neutral ครับ เรามาดูของส่วนของสาย neutral นะครับ neutral ตัวนี้อันนี้จะเป็นสายเมนเข้ามานะครับ เมนจะเข้ามานี่ปุ๊บแล้วก็ทำสายโยงมานี่ปุ๊บเสียบเข้ามารูนี้นะครับ ส่วนรูนี้นะครับจะเป็นสาย neutral ของสวิตช์นะครับ เราจะต่อรวมกันเลยนะครับ neutral จะต่อรวมกันนะครับ อันนี้ก็จะไปรอที่ หลอดนะครับ สายนี้นะครับ เราต่อรวมกันนะครับ ตรงนี้แหละครับ ทีนี้เรามาดูส่วนของการต่อสวิตช์นะครับ มาดูส่วนของสวิตช์นะครับ ตอนแรกผมบอกว่านะครับทำสายนี้ให้เป็นสาย ไฟนะครับ สายลาย จะมาเลี้ยงสวิตช์ข้างบนนะครับ เราจะเอาสายลายนะครับ จากสายเมน นะครับ สายเมนของสวิตช์นะครับ เราจะเอามา สายลายจากข้างล่างนะครับ เราทำเป็นสายเมนขึ้นมาเลี้ยงสวิตช์นะครับ เราก็จะต่อเข้ากับรูนี้นะครับ เพื่อที่จะ ไปปิดเปิดหลอดนะครับ เพื่อที่เป็นสะพานไฟนะครับ ในเมื่อเราทำการต่อแล้วนะครับ สายเมนจากข้างล่างเข้ามานี่ปุ๊บนะครับ ทีนี้ก็เหลือแต่สาย นี่นะครับ สายอันนี้ก็จะเอาไป เลี้ยงที่หลอดนะครับ เป็นสายของหลอดไฟนั่นเองนะครับ เราก็จะต่อเข้าตรงนี้เลยนะครับ ต่อเข้ากับรูด้านบนนะครับ แล้วก็ต่อในรูด้านบนก็จะมีออกมาลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ ทำการเก็บสายกันเลยครับ เก็บสายพับสายให้สวยงามนะครับ ตรงนี้ก็เก็บสายเรียบร้อยแล้วก็ขันน็อตเลยนะครับ ขออภัยนะครับทำมือเดียว ไม่ค่อยถนัดนะครับ ขันน็อตเลยนะครับ นะครับขันน็อต มีน็อต2รูนะครับ จับให้ตรงๆ ทีนี้เราขันน็อตเสร็จแล้วนะครับ ก็เหลือขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ปิดฝาครอบนะครับ ตัวนี้จะเป็นฝาครอบ 2 ช่องนะครับ มันจะมี 1 ช่อง 2 ช่อง 3 ช่องนะครับ อันนี้ผมเลือกมา 2 ช่องนะครับ เพราะว่ามีสวิตช์ 2 ตัวปลั๊ก 2 ตัวนะครับ เราก็เลยใช้แค่ 2 ช่องนั่นเองนะครับ ทีนี้เหลือเพียงวิธีการทดสอบเท่านั้นเองนะครับ ก่อนวิธีการทดสอบนะครับ ให้ลูกค้าหรือท่านผู้ชมนะครับ ไปขึ้นเมนไฟนะครับ หรือคัทเอาท์นะครับ บางบ้านก็ติดตั้งตู้คอน sumer นะครับ เราอย่าเพิ่งเปิดนะครับ ก็มาเช็คดูก่อนนะครับ ว่าไฟมากี่เส้นนะครับ ก็ตอนแรกเลยครับ ช่องนี้ข้างบนเป็นลายนะครับ เราก็เช็คนะครับว่าไฟมานะครับ ตอนนี้ก็มานะครับ อันนี้จะไม่มานะครับ ถ้าเกิดว่าไฟมา 2 เส้นนะครับ เราต้องไปไล่ดูอีกนะครับ ตอนนี้มีไฟแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นการทดสอบเลยนะครับว่าหลอดไฟหลอดนี้จะทำงานหรือไม่นะครับ อันนี้สวิตช์นี้ไม่ได้ต่อนะครับ ผมต่อสวิตช์ตัวนี้นะครับ ดูนะครับปรากฏว่าหลอดไฟเราทำงานนะครับ นี่เป็นการเดินสายแบบเบื้องต้นนะครับ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์นะครับ แก่ทุกท่านพ่อบ้านนะครับ ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ